สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่40นะครับ มาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง FC หลายท่านหลายคนนะครับอืมโค้งสุดท้ายเพิ่นแล้วเพิ่นเพียเพิ่นวงกลมให้หรือว่าเพิ่นตัดให้เดือซ้ำใดเฮากลับมาเบิ่งนํกันนะครับอืมตามพงพะรวยเบิ่งครับว่าปู่เราสีเน้นตัวใดครับ
ฮะ
ผู้ผู้ผู้เฒ่าแก่เพิ่นนั่นเฒ่าแก่สวนเพิ่น
อืม
ถูก
เฮ้ยนั่นวะ
13,000เงินซื้อ
ค่ะถือมันมาปัว
ถูก
หนึ่งหมื่นสามพันเงินซื้อ
แม่นรวมรวมแล้วก็สิประมาณ900,000กว่าบาท
ป๊าด ค่ะ
มาในผู้ผู้แฟนเพิ่นก็5,000เงินซื้อ
หาพันเงินซื้อ
แม่น
โอ้
5,000เงินซื้อมันผู้ลูกสาวเพิ่นประมาณ3,000นี่ล่ะ
ค่ะ แม่นแม่นเพอปูเพิ่นฟันเด้
เงินเงินเขาเขาครอบครัวล้านกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะพากันมาเปิดดวงจังซี่ล่ะ
ค่ะ มาเปิดดวงแล้วได้
แม่น
หมื่นกว่าบาทเงินซื้อเลยเนาะปูเนาะ
บ่บ่ได้ถืออยู่นำเด้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> เขาเจ้าได้เลขของเขาเจ้าเอง
เขาส่งมาไหมส่งมาทำบุญ
เขาเจ้าเปิดรับโศกรับไส้
แม่น
เขาส่งมาทำบุญไหม
ฮะ
แล้วก็เจ้าพัฒนามาอยู่
ยังไม่ได้
แม่น
ยังยังอยู่ไกลเนาะ
อืม
เดี๋ยวได้โชคทหารอากาศมาเป็นกองร้อยเลย
เนี่ยมา
ทหารอากาศมันเป็นกองร้อยเลยพ่อบอก
มากันใหญ่
พ่อแสดงแสดงว่าวันนี้พาพระทหารอากาศนะพาคนชั้นสูงมาเลยนะเนี่ยพ่อใช่ไหม มีแต่ในพันทั้งนั้นเลย
พวกบิน พวกบินสูงนะบินสูง
บินสูงอะ
แต่รายได้ต่ำ
แต่อะไร
ได้
คราวนี้แหละพ่อมันจะสูงคราวนี้แหละ
มันมันติดขัดอยู่ติดขัด
แต่
งวดงวดที่แล้วฟันธงศูนย์ศูนย์หลักหน่วยล่างเม็ดเดียวเนาะ
แม่นค่ะปูแม่นค่ะ
ครับเนี่ย ปักหลัก
ค่ะ
ปักหลักตามหลวงพ่อได้ค่าน้ำมันมา
มันมันได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ
เออ
มันทำมันเด่นที่ศูนย์
ค่ะ
เนี่ยศูนย์กับหนึ่งมาหน่วยล่าง
ค่ะ
อ๋อ
เฮาลงฟันที่ศูนย์เม็ดเดียว แต่ว่าจับคู่บ่ถือ
มันมาน้ำกันเต็ม
แม่นมันมานำกัน จับคู่ก็เจ้าสี่ห้าหกเจ็ดงวดที่สี่สิบสามมันหลุด
ค่ะ
เฮาตอนนั้นไปจับว่ามันเลยบ่ถูกเลยปล่อยสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ค่ะ
เลยเลยล่มไป
ค่ะผู้ปูปูมั่นใจรับศูนย์หน่วยล่างนั่นบ่
แม่น
วันนี้น้องโบเพิ่นให้มาสิบล่าง
แน่
ปูว่า ปูว่ารับหน่วยนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วหนึ่งนี่มันบ่มาน้ำกันดอกเอาทีมซะเอาเกตใส่มาซั่นปู
แม่น
ดวงดีก็หมูเขาเห็นว่าสิบเอ้ยโว้ย
มันใจหน่วย
มั่นใจหน่วย
มันใจหน่วยศูนย์เม็ดเดียว ล่างอย่างเดียวไม่บนเนาะ
ค่ะ
ไม่บนไม่กลับ
ค่ะไม่บนไหมครับ
อันอันอาจารย์ อันซุ่มอยู่กาฬสินธุ์ถือผู้ละล้านเขามาอีกว่า
อ่า
อืม
มันก็จะก็ก็จะไม่สวกของก็เจ้าเองหรอกก็จะมาเปิด
ค่ะ
เปิด เปิดรับโศกรับไส้นะเปิดดวงนะ
ค่ะมันก็สิมาทางอื่นนำเนาะปูบ่ได้ว่าถือเลขอย่างเดียวเนาะมันมันมันหลาย
แม่น แม่นบ่ได้ถือเลขอย่างเดียว
ๆอย่างค่ะ
คนลางคนรับร้อยก็บ่มีสิอยากมีน้ำเขาก็บ่มี <laughs> มันต้องโชคดีแบบแบบหนึงอีก
แบบหนึ่งเนาะปูค่ะ
แม่น
อ่า
ผมก็บนละถ้าถูกแล้วทำมาทำบุญสิบเปอร์เซ็นต์
ไปที่ไหนถ้ามีคนติดขัดให้เราวู้
เอาเลขบัญชีใส่
เจอพอ
งวดนี้มันหลายตัวงวดนี้นี่มันหลายตัวแปดกับเก้ามาหน่วยล่าง
อ่า
ถ้าแปดกับเก้าบ่มา มันจะมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆ หลักสิบห้าหกเจ็ดงวดที่สี่สิบเอ็ด
นะคะเดี๋ยวไปก่อน
เขียนไว้เรื่อยๆขา
ถ่ายรูปก็ได้นะคะเลขาเขียน
หลักสิบ
เขียนเราก็เห็น
หลักสิบ
แม่ถ่ายรูปเอาเลยก็ได้
งวดที่สี่สิบเอ็ดห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดหลักสิบ
มาตัวล่าง หลักหน่วย
เต่าแก้วเลขา
หลักหน่วยแปด
ไม่ อ่า
เก้าหนึ่งสอง
พูดไปเขียนเพิ่นอีกวันมวยละสิบเขียนให้เขียนไป
ยันรักไป
สวย
ไม่มีบนเลยมีแต่ล่างนะ
แม่นในล่าง
ล่างล่างหน่วยอันนี้หน่วย
นี่เขาก็จดไปแล้ว
เก้าอืม
หลักสิบเดี๋ยวพูดว่าหลักสิบเจ็ดมาปี
หลักสิบห้าหกเจ็ด
หลักสิบห้าหกเจ็ดหลักสิบห้าหกเจ็ด
อาจจะโศกเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
มันจะเป็นสิบสองชุด
ค่ะ
ชุดเต็มๆของมัน ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
หลักสิบ
ชุดเต็ม หลักสิบห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
หลักหน่วย
แปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า
ต้องให้เป็นระเบียบอย่างนี้นะ
รู้รู้คนเดียวคนอื่นไม่ต้องรู้
อันนี้คือสุดเต็มมัน
ค่ะ
ชุดนี้ตั้งหากได้นี่
ค่ะ
ชุดนี้กับแปดเก้าหนึ่งสองคือกันหลักหน่วย
ค่ะ
แต่ว่าเขาเน้นที่แปดกับเก้ามันหน่วย
เน้นที่แปด
มันเป็นคนละสุด อันนี้มันเดินยาวเวิดแต่ว่ากับเขาทุกงวดด้วยกัน งวดที่แล้วมันได้
ไม่กลับ
ศูนย์มันได้หนึ่งกับศูนย์
ค่ะ
เอามาฟันที่ศูนย์หน่วยลาง
ค่ะ อันนี้แปดกับเก้าฟันที่ยังนี่ปูฟันที่เก่าเหรอ
<laughs> มาตั้งได้ฟัน วันที่สิบเอ็ดจังจะฟันให้
มันเลขมันจะล็อกเลขเนี้ยเขาไม่ค่อยขายออก
อืม
พอไปแต่มันดังอีก
ขาย ขายก็จ่ายครึ่งเดียว
พวกมีลอตเตอรี่นะคะเจ้ารวย
คนขายลอตเตอรี่เจ็บใส่เป๋าก่อน
เก็บไว้ไว้ขายวันหลัง
คนขายลอตเตอรี่
โอเค
สองร้อย
สองร้อย
เออ
ถ้าหลักสิบมันเป็นห้าหกเจ็ดมันก็จะเป็นห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าประมาณนี้
อืม
มันว่า
อืม
นั่นน่ะ งวดที่สี่สิบเอ็ด
เอายิงใจห้าหกเจ็ดนี้
มันยังเดินต่ออยู่
เดี๋ยวเอาตัวเดียวไป
ค่ะ
เลขไอ้
สี่ห้า
ปักหลัก
ไข่งวดที่แล้วไง
หกเจ็ดงวดที่สี่
อืม
ห้าแปดเก้าใช่ไหม
สิบสามมันหลุด
อืม
เลยผิดไปงวดที่ผ่านมา
เลขไข่ ก็จุดทูบกันอยู่
ค่ะ
มาออกงวดเนี้ย
มันเลยหลุด
ปูคะคุณแม่คุณว่าอยากได้ตัวเดียวไปปักหลักว่าซั่นคุณแม่อยากได้ตัวเดียวไปปักหลักว่า
ตัวฟันตัวเดี
ตัวเดียวงวดที่แล้ว
นี่ไงบอกไปแล้วไง
จับ
ปูปูฟัน
จับให้แล้ว
เออ
จับให้แล้วหลักสิบหลักสิบห้าหกเจ็ด
อืม
หลักหน่วยหนึ่งสองแปดเก้า
แปดเก้า หนึ่งสองแปดเก้า
จุดแล้วจะเอาตัวเดียวให้ปู
สามสี่สิบสองสิบสองชุดไม่ต้องกลับ
อืม
งวดที่สี่สิบเอ็ด
อืม
อาจจะเดินต่อ <laughs> ถ้าบ่เดินต่อมันสิผิดทันทีเลย
ชีวิตท่านนี่
ถ้ามันบ่เดินต่อ
บ่บ่บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เด้อปู่
แต่ว่าเขาเน้นก็คือเน้นนี่แหละหลักหน่วยมัน
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
นี่แหละ
อืม
บ่ถ้าเน้นเน้นให้มันผิดสิเป็นสิบสองสุดอยู่
จ้ะ
อืม
นะตัวนี้ก็บ่ทันได้หลุดเนี่ย
แปดเก้า
นั่งคุยกับปู่แล้วไม่ถูกเสียชื่อตายเลย
งวด เนาะ
ไม่ใช่บุญถูกอยู่แล้ว
ล่างอย่างเดียว ไม่บนไม่กลับ
ไม่บนไม่กลับล่างอย่างเดียว
อ๋อ
ล่างอย่างเดียวตรงๆ
สบายเลยอย่างงี้
เออ
เสียตังค์น้อย
งวดที่อัน
ใช่ลดลดต้นทุน
คือคือ
ที่มึงไม่พ่อนเนาะหกเจ็ดน่ะหกแปดสองหาง
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาจักบาท ดวงเนาะ
นั่นแหละ FC บอกว่าเห็นตั้งแต่หกแปด
แล้วฝันด้วยนะ ฝันด้วย
หกเจ็ดบ่เห็นว่าสั่นปู่
เห็นมากเห็นโอ้ยเห็น
โอ้ยเนาะก็เจ้า
เพิ่นว่าแล้ว
จัดจะ
เห็นเบิด
เห็นจัดจะ
แล้วไปถ่ายตอนไหนว่าสั่นว่าปู่โอ้ยจักสิตอบว่าจังใด
โอ้ยดูตลอด จ้ะ
มันคู่กันลองยอง
ดูตลอด นี่ยังส่งให้เพื่อนไลน์แต่
วิ่งวิ่งแปด
ค่ะ
เพื่อนไม่เล่น
หกเจ็ดหกแปดก็แปดหกเจ็ด
ค่ะ
งวดงวดนั้นเฮาวิ่งหกหลักสิบบนล่างเนาะ
แล้ว
ค่ะ
บ่มาบนก็ต้องมาล่าง
อ่า
ได้จับคูลางหกสี่เน้นหกสี่เม็ดเดียวไม่ต้องกลับหกเจ็ดหกแปดสองสองตัวสองคู่บนไม่ต้องกลับ
แล้วมาเอาลางบนมาเอา
ไม่ล่างไม่กลับ หกเจ็ดหกแปดแต่ว่าหกแปดมันเต็มเนาะเขาบ่
ดวง
ค่ะแม่
ขาย เขาขายตั้งหกเจ็ด
อ่า
เขาขายแต่
จ้า
ยังบ่มีคนซื้อยังไปซื้อเจ็ดหกอีกอยู่
หกเจ็ด ยังว่า
เพราะว่าพอออกยากหกเจ็ดนะไม่เคยเล่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขา
เอามา
ฟัง YouTube ไงไอ้พวกนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันฟัง YouTube กันล็อกเลย
ค่ะ
หกเจ็ดมันไม่เต็มไงไม่มีคนเล่น
จริงแค่ห้าเก้าแปดแปดเก้าที่ว่านะไม่ขายเลยทั้งตัว
ถ้าเฮามักสุดเต็มก็คือ หลักสิบสามตัวห้าหกเจ็ด
อะไรเก้าห้าแปด
ก็มือก็ฟังเหมือนกัน
หลักหน่วยสี่ตัวมันจะเป็นสามสี่สิบสอง
ไม่ไปเอาเลยเก้าแปดห้าบอกไม่รับเลย
แล้วกลับมาหน่อยเอาไหม
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเน้นคือเน้นตัวนี้
ค่ะ
แปดกับเก้าเป็นเป็นเน้นหนัก
อ๋อ เวลาลง YouTube เอาน้อยๆนี่แหละ
จ้ะ
เดี๋ยวพอเราลงเออ
ไม่ต้องลงเยอะจ้ะ
พอเวลาเราลงเยอะเดี๋ยว FC เขาทำไมเยอะจัง
ใช่ก็ว่าทำไมเยอะจังใช่
ขนาดลงสองคู่ยังว่าไม่เห็นอยู่เลย
อ่า
อย่างเงี้ยแหละมันดูขลังแล้ว
ค่ะ
ใช่
พวก FC พวกนั้นเอาเปรียบไม่ยอมมา
ใช่
เอาฟรี
แล้วปู่เขาก็ส่งให้ยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ไม่หรอกว่าเราได้เราเสริมสร้างเราได้เราได้โชคลาภมาแล้วเราก็ทำบุญ
ก็จะเอาซื้อตัวนั่นก็จะเอามือนักหนัก
ใช่ อ่าใช่เขาจะแบบใส่มัดเดียวเลย
อืม แม่น
ได้ก็ได้
ก็จะโศกอีหลีแห้งอีหลี
จ้ะ จ้ะ
ก็จะไปจับผู้เด็กมีเส้นนะ
อืม
ของเขานั่นแปดสี่หนึ่งประมาณนี้ละ
ครับ
มันจะเป็นก็จะมาจับหกประตูเลย
อ๋อก็ถูกอยู่ดี ของผมนี่เฉียวรวยมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ที่ผิดตัวเดียวมันบังไงไม่รู้
แล้วเด็กมีเซนส์ได้มาหรือยังปู่ได้มาไป
ยัง
ยังบ่
ก็จะสิบอกในยามมันพระ
โอ้ยังวันพระอืมค่ะจังใดก็อย่าพลาดเด้อค่ะเด้อตามตามช่องไว้ค่ะ ตามทั้งช่องไว้
เด็กมีเส้นอยู่พุ่นดอกทั้งทั้งทั้งบ้านไผไผล้อมไผล้อมไผกอก็ยังแยกทั้งบ้านออกนะ
โอ้แท้ไผล้อมอ้อมกอบันดุง
อืม
แม่นบ่ปู่
นั่น
โอ้ยบัดนี้เราพ่อนพ่อเลยสิเป็นน้ำ
ก้อนก้อนก็จะก้อนก้อนแก้สิบอกในแก้สิแต่งดอกไม้ดอกนั้นพวกอันนี้มีองค์ลงจังซี่นะ
โอ้วันพระ
เล็กน้อยเด้อ
วันพระแม่นบ่ปู่
แม่น
พี่น้องก็มีประกาศจะด้วยครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับเลขปู่40ล่างเป็นกับฟันมาสองตัวนะครับ7172เพราะฉะนั้นเราก็ไปเสี่ยงไปฝันมื้อนะครับเด้อฝันดีก็เอาฝันบ่ดีก็ผ่านไปอืมก็กลับขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับบางว่าสิบ่พลาดกันที่ตามคลิปไม่เสียไป ให้เบิ่งทุกคลิปได้อแม่เด้อพี่น้อง FC ก็ได้เบิ่งทุกคลิปทุกคลิปเอ่อเฮาก็สิเข้าได้เข้าใจ ความเพิ่นเว้าความเพิ่นฝันหรือว่าความเพิ่นแปลให้ฟังผู้จันก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนทั่วหน้าทั่วตากันเด้อครับ ปีใหม่สงกรานต์มาแล้วขอให้อยู่ดีมีแรงหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเด้อพี่น้อง FC ก็ได้อืมให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนกับสวัสดีครับ